This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คือ Attanai Podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังเคยวิ่งไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่วิ่ง 30-40 นาทีแบบที่เราออกกำลังกายกันปกตินะคะ แต่คือการวิ่ง 42 กิโล หรือว่าการวิ่งมาราธอนนั่นเองค่ะ ที่ชวนคุยเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าโบไปอ่านเจอบทความมา เขาเปรียบเทียบการวิ่งมาราธอนกับการศึกษาไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ ไม่ใช่ในแง่ของความเหนื่อยเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟัง แต่ว่าสองสิ่งนี้เนี่ยมันมีจุดร่วมของแก่นความสำเร็จบางอย่างที่ซ่อนอยู่ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เรื่องการเตรียมความพร้อมนั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนการวิ่งมาราธอนเนี่ยเราจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ก่อนวันที่จะวิ่ง เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ฟัง การเรียนหนังสือนะคะ เราก็ต้องรู้จักพักผ่อนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าความอ่อนล้าที่มันมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราใช้ศักยภาพสมองได้อย่างไม่เต็มที่นั่นเองค่ะ การวิ่งมาราธอนนะคะ ไม่ใช่แค่ใช้เพียงแค่ร่างกายเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟัง แต่มันเป็นการใช้ทั้งร่างกาย ใช้ทั้งสมอง แล้วก็หัวใจค่ะ เพื่อที่จะวิ่งแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้ไปถึงจุดเส้นชัยนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใจบอกว่าสู้ แต่สมองเนี่ยไม่สั่งให้ขาวิ่งเนี่ย เราก็จะไปไม่ถึงเส้นชัยค่ะคุณผู้ฟัง การซ้อมวิ่งมาราธอนนะคะ ก็เปรียบเสมือนการวิ่งที่มันจะผลักกำแพงของตัวเองค่ะ ผลักพลังงานของเราออกไปนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยคุ้นชินนะคะ กับความอ่อนล้า ความเหนื่อยนะคะ หรือบางคนเนี่ยวิ่งมากๆก็อาจจะทำให้แบบเจ็บเท้าได้ หรือว่าเจ็บปวดได้นะคะ จนบางคนเนี่ยท้อเลยล่ะค่ะ จนกว่าจะถึงวันวิ่งจริงนะคะ เราพยายามที่จะฝึกซ้อมมันไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งก้าวเล็กๆที่เราฝึกซ้อมเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายได้นะคะ การเรียนก็เช่นกันค่ะคุณผู้ฟัง ความรู้เล็กๆนะคะ หรือว่าการเรียนรู้ระหว่างทางเนี่ย มักจะมีประโยชน์ต่อเราในขั้นสุดท้ายเสมอค่ะ การซ้อมวิ่งมาราธอนนะคะ เปรียบเสมือนกับการที่เราแบ่งเป้าหมายออกเป็นส่วนเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆทำมันไปทุกวันค่ะ อย่างเช่นวันนี้คุณผู้ฟังนะคะ ตั้งเป้าว่าจะวิ่งสัก 20 กิโล แต่เราอาจจะแบ่งเป็นช่วงๆก็ได้ อย่างเช่นรอบแรกนะคะ เราอาจจะวิ่งสัก 5 กิโล แล้วก็หยุดพักสักหน่อยเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นแล้วก็หายเหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะกลับมาวิ่งใหม่ค่ะ อาจจะวิ่งสัก 4 รอบเนาะ ก็ครบ 20 กิโลแล้ว ซึ่งมันอาจจะทำให้เราวิ่งไปพักไปเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลง แล้วก็มีความสุขที่ได้วิ่งมากขึ้นนะคะ อันนี้หลักจิตวิทยานิดๆนะคะ คุณผู้ฟังต้องบอกว่าความสำเร็จอะมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากุญแจสำคัญของความสำเร็จเลยนะคะ คุณผู้ฟังก็คือการพัฒนาหัวใจแล้วก็ฝึกฝนมันไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ การวิ่งมาราธอนนะคะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝืนค่ะคุณผู้ฟัง ฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆสักนิดนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะวิ่งมาราธอนได้ภายใน 1-2 สัปดาห์เท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าการวางแผนนะคะก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ นักวิ่งมาราธอนนะคะที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจำเป็นที่จะต้องฝึกฝน แล้วก็บริหารการวิ่งตลอดเส้นทางเลยนะคะ ให้มันลงตัวที่สุดค่ะ เขาจะรู้ว่าจุดไหนที่เขาควรผ่อน จุดไหนที่เขาควรเร่งนะคะ ซึ่งในการวิ่งจริงๆอ่ะมันก็จะมีบางจุดที่เป็นจุดที่เขาได้พักดื่มน้ำอะค่ะ ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นค่ะ รวมทั้งนะคะ เขายังต้องเก็บแรงเอาไว้ค่ะ เพื่อจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้อย่างสวยงามนั่นเองค่ะ เราอาจจะได้ภาพสวยๆจากการวิ่งเข้าเส้นชัยที่ฉันไม่เหนื่อยเลย แต่จริงๆแล้วภายในใจของเราเนี่ยคือเหนื่อยมากค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าตัดภาพมาที่ในเรื่องของการศึกษาค่ะ เราจำเป็นจึงต้องมีแผนระยะยาวนะคะ อย่างเช่นการสอบค่ะ เราต้องมีการฝึกฝน มีการวางแผนนะคะ แล้วก็ต้องทนต่อความขี้เกียจของตัวเองให้ได้นะคะเพราะว่าการวิ่งมาราธอนเองเนี่ย เมื่อถูกวางแผนแล้วก็ซ้อมมาเป็นอย่างดีนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราทำข้อสอบนั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะไปสอบ เราก็ต้องมีการฝึกฝน ทำแบบทดสอบ ทำข้อสอบเยอะๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมุ่งไปถึงเป้าหมายได้นั่นเองค่ะ ที่บอกว่าการวิ่งมาราธอนเกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะ อย่างเช่นในประเทศอังกฤษเองค่ะ คุณผู้ฟัง เขาก็ต้องให้นักศึกษานะคะ ในช่วงปี 3 เนี่ย ผ่านการเรียนรู้ในเรื่องของการ Born to Run นะคะ เพื่อให้นักศึกษาเหล่านี้เนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ตระหนักถึงศักยภาพของตัวเองค่ะ ในการที่จะทำอะไรใหญ่ๆนะคะ ให้มันประสบความสำเร็จค่ะ ก่อนที่เขาจะสำเร็จการศึกษาไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบกับการวิ่งมาราธอนนั่นเองค่ะ และในสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาก็ให้การวิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเลยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งนักเรียนเหล่านี้นะคะ ที่เขาได้เรียนหลักสูตรเนี้ย เขาก็บอกว่าการวิ่งเนี่ยทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจแล้วก็ทัศนคติของเขาเนี่ยดีขึ้นทั้งต่อการวิ่งแล้วก็การเรียนนั่นเองค่ะ ทำให้เขาเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงในนักเรียนหลายๆคนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะสำหรับหลักสูตรนี้ค่ะ ต้องบอกว่าการวิ่งมาราธอนนะคะ ไม่ใช่เรื่องของเด็กโตเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าในต่างประเทศนะคะ อย่างลอสแองเจลิสค่ะ เขาได้มีการนำโปรแกรมมาราธอนคิสนะคะ มาใช้กับนักเรียน ถ้าเทียบกับคนไทยก็จะอยู่ช่วงประมาณป.6 ค่ะ ซึ่งมันเป็นการเพิ่มพลังบวกนะคะ แล้วก็ช่วยให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการตั้งเป้าหมาย เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ และการวิ่งเนี่ยยังทำให้เด็กๆรู้สึกผ่อนคลายจากการเรียนด้วยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงการวิ่งมาราธอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยก็คือฝึกความอดทนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณสมบัติร่วมกันนะคะ ระหว่างการวิ่งมาราธอนกับการศึกษาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าเป็นบททดสอบความอดทนที่มากมายจริงๆค่ะคุณผู้ฟัง ทั้งการมีวินัยในตนเองนะคะ แล้วก็การไม่รู้จักยอมแพ้ ไม่ท้อถอยหรือว่าไม่ถอดใจกลางทางนะคะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังแรงจูงใจบวกกับความมีวินัยนะคะ แล้วก็การทำอย่างสม่ำเสมอ ต้องบอกว่าคือหัวใจหลัก แล้วก็เป็นสูตรแห่งความสำเร็จในทุกๆสิ่งค่ะ การวิ่งมาราธอนเองค่ะก็ใช้สูตรนี้นะคะ การศึกษาก็เช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งเรามีระเบียบวินัยในการที่จะเก็บสะสมความรู้มากเท่าไหร่นะคะ ความรู้ก็จะอยู่กับเราไปนานแสนนานเลยล่ะค่ะ การศึกษานะคะจึงเปรียบเสมือนกับการวิ่งมาราธอนค่ะ ที่กว่าเราจะได้คำว่า finisher นะคะ ทุกอย่างเนี่ยล้วนถูกวางแผน ฝึกฝนให้มีความอดทนนะคะ มีวินัย ร่างกายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จะไม่ทรยศเรานั่นเองค่ะ หากเราใช้มันแบบไหนนะคะ มันก็จะแสดงผลออกมาแบบนั้นนั่นเอง การศึกษาก็เช่นกันค่ะ คุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ค่ะ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้